สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนนะคะ วันนี้มีหัวข้อเรื่องของ คำที่เพราะที่สุดในโลกนะคะ มาแบ่งปันกับพี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนค่ะ มันก็มีคำถามนะคะ ในกิจกรรมหนึ่งที่พี่วีเคย ได้ทำกิจกรรมนี้ค่ะ อาจารย์ถามว่า คำที่เพราะที่สุดในโลกนะคะ คือคำว่าอะไรค่ะ บางคนก็ตอบว่าคำว่าขอบคุณ คำว่าขอโทษ นะคะ คำว่ารักนะคะ คำเหล่านี้ค่ะ จริงๆแล้วก็ล้วนเป็นคำที่ดีนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ แต่เพียงแต่ว่าคำคำนึงที่อยากจะแบ่งปันนะคะ กับพี่ๆน้องๆว่าคำคำนี้ค่ะ เป็นคำที่ไพเราะที่สุดในโลกค่ะ แล้วคำคำนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดในโลก ถ้าคุณได้ยินคำคำนี้นะคะ คุณจะหันกลับมาในทันที แล้วคำคำนี้มันจะทำให้คุณมองหา นะคะ คำคำนี้ในรูปบางรูปที่มีคนจำนวนเป็นร้อยเป็นพันนะคะ ถ้ามีคำคำนี้นะคะ ปรากฏอยู่ในรูปคุณจะหาจนเจอค่ะ คำเฉลยนะคะ คำคำนี้ก็คือคำว่า ชื่อของคุณเนี่ยแหละค่ะ ถามว่าทำไมคำคำนี้มันถึงมีความไพเราะนะคะ ที่สุดในโลกนะคะ ก็เพราะว่าเมื่อไรที่ใครก็ตามนะคะ เอ่ยชื่อของคุณ นะคะ คุณจะหันกลับมาในทันทีนะคะ เมื่อไรก็ตามที่นะคะ คุณมองหา หรือว่าคุณมองภาพภาพหนึ่งค่ะ คุณจะมองหาดูตัวคุณทันทีว่าคุณเนี่ยอยู่ในภาพเนี่ยคุณจะอยู่ตรงไหน ในเรื่องนี้ค่ะ ก็อยากจะแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนค่ะ อยากให้นำ ความรู้นี้นะคะ แล้วก็แนวคิดไอเดียนี้ค่ะ ไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันค่ะ ว่าสมมุติถ้าคุณอยู่ในที่ทำงานที่ทำงานหนึ่งค่ะ คุณอยากให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีนะคะ ในองค์กรของคุณ ในที่ทำงานของคุณนะคะ คุณก็ให้นะคะ คุณพยายามนะคะ จดจำ ชื่อของคนที่อยู่ในบริษัทของเรา ในโรงงานของเรา ในที่ทำงานของเรานะคะ ให้ได้มากที่สุด และเวลาที่เราจะเอ่ยชื่อเขานะคะ คือตอนไหนเวลาที่เราพบกันค่ะ ให้คุณสวัสดีนะคะ แล้วก็เอ่ยชื่อของเขาในทันทีที่คุณได้พบเจอกันค่ะ เวลาที่เราเรียกชื่อของเขาเนี่ย แปลว่าเราเนี่ยได้ให้คุณค่าได้ให้ความสำคัญกับเขานะคะ แล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสัมพันธภาพที่ดีมากๆ โดยที่เราเนี่ย ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะ เพียงแค่คุณเนี่ยใส่ใจลงไปนะคะ ในการเรียกชื่อนะคะ นั่นเอง ทีนี้ ก็มีคำถามต่อมาว่า แล้วคนในครอบครัวล่ะนะคะ ที่เราเนี่ยเจอกันอยู่ทุกวันแล้วนะคะ หรือคนในฝ่ายงานเดียวกันที่เราเจอกันอยู่เป็นประจำ แล้วเราจะเพิ่มความเข้มข้นนะคะ ในการสร้างสัมพันธภาพจากการต่อยอดในการเรียกชื่อได้ยังไงคะ มีข้อแนะนำว่านะคะ สมมุติว่าเราเจอกันเรารู้จักชื่อกันอยู่แล้วนะคะ เราทักทายกันตอนเช้า เราเรียกชื่อกันอยู่แล้วนะคะ ให้คุณนะคะลองหาโอกาสถามในสิ่งที่เขาชอบนะคะ ถามเรื่องรอบตัวของเขานะคะ ครอบครัวของเขาเป็นยังไงนะคะ กิจกรรมที่เขาทำในวันนั้นเป็นยังไงนะคะ ให้ถามนะคะ การถามคำถามแบบนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะคะ ทั้งที่ทำงานแล้วก็ในครอบครัวเหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ กับลูกๆของเรานะคะ เขากลับมาจาก โรงเรียนนะคะ เราก็สามารถถามเขาได้ว่าวันนี้ลูกไปที่โรงเรียนมาเป็นยังไงบ้างคะ ลูกสนุกไหมคะ อะไรสนุกเล่าให้คุณแม่ฟัง หรือว่ามีปัญหาอะไรเล่าให้คุณแม่ฟัง มันก็จะเป็นการอัปเดตข้อมูลของทั้งเขาทั้งเรานะคะ เพิ่มความสนิทชิดเชื้อ เพิ่มสัมพันธภาพนะคะ เพราะว่าคำว่าสัมพันธภาพนะคะ หรือว่า relationship เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะ ทั้งในครอบครัวแล้วก็ในการทำงาน มันเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างบรรยากาศที่ดีนะคะ ในการทำงานแล้วก็ทั้งในครอบครัวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้อยคำที่ไพเราะที่สุดในโลกนะคะ รวมถึงสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งที่เกี่ยวเนื่อง สิ่งที่เป็นความชอบกิจกรรมนะคะ ความสมมุติว่าเขามีญาติที่เจ็บป่วยหรืออะไรเราสามารถถามถึงเขาได้นะคะ ก็เป็นเทคนิควิธีการที่คุณสามารถนำไปใช้นะคะ ในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มสัมพันธภาพที่ดีให้กับตัวคุณ ครอบครัวของคุณ แล้วก็หน่วยงานของคุณได้เป็นอย่างมาก และคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ ในทันทีที่คุณได้เรียกชื่อเขา แล้วก็เมื่อคุณได้ถามถึงเขานะคะ ก็ฝากไอเดียดีๆแบบนี้ที่แบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกคนค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ ที่ปุ่มด้านล่างนี้นะคะ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆที่พี่วีแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ ในทุกๆวันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทั้งใน YouTube และ Facebook Happy Life by Weeranoot เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ